มองอะไร นี่ เจ้าเครื่องนี่มันพังหรือเปล่า เจ้าโง่ นายเป็นมนุษย์ชั้นต่ำ ฉันคือนางฟ้าเชียวนะ เฮ้ งั้นเหรอ ค่าพลัง เก้าสิบสอง งั้นเหรอ เห็นอะไรอีกบ้าง ดูเหมือนว่าจะเห็นพลังของเจ้านั่นด้วยล่ะ ในที่สุดนายก็ได้รู้ถึงความเจ๋งของเครื่องตรวจจับนี้สักทีนะ นายต้องรู้ก่อนว่าในโลกนี้มีผู้ฝึกฝนอยู่มากมาย แต่ว่าพวกเขานั้นไม่สามารถทำแบบนายได้ เส้นลมปราณของนายนั้นเป็นเส้นลมปราณเดี่ยว แต่วิ่งผ่านไปทั่วร่างกาย แล้วมันทำไมงั้นเหรอ ก็จุดที่ไม่มีเส้นลมปราณผ่านมันก็คือจุดอ่อนของอีกฝั่งไงล่ะ นายนี่มันโง่ซะจริงๆ ฮึ ฉันไปละ ไม่เล่นด้วยแล้ว ต้องหาทางโจมตีจุดอ่อนของมันสินะ จ๊ะเอ๋ มาแอบอยู่ตรงนี้นี่เอง เอ๊ะ ถึงกับใส่หน้ากากกันแก๊สพิษเลยงั้นเหรอ จบแค่นี้แหละ ฉันจะฆ่าแกและกินเนื้อของแกซะ ปรมาจารย์เฉิน คุณมาทำอะไรที่นี่ อาจารย์ ไอเวรนี่ อ้า โอ้ย ครั้งนี้ฉันจะไม่หลงกลแกอีกแน่ ระยะแค่นี้น่าจะได้นะ ถ้าแกเก่งจริง อย่าเพิ่งฆ่าฉันสิวะ พูดมากซะจริง ตอนนี้แหละ เสริมพลัง ทำไมแกถึงได้รู้จุดตายของฉัน เพราะว่าฉันเก่งไงล่ะ ฮ่าฮ่า คิดว่าฉันโง่ขนาดจะไม่ป้องกันจุดตายของตัวเองอย่างนั้นเหรอ เอาสิ แกอยากจะลอบโจมตีอีกไหม ฮ่า นานี้ นี่นี่นี่ เธออ่านมังงะเรื่องใหม่ของเพจนี้ แปลไปอ่านไปหรือยัง อ่านแล้วสนุกจังเลยนะ ฮ่าฮ่า เสี่ยวเย่เป็นอะไรไป ทำไมวันนี้เธอดูเหม่อหมองจังเลยล่ะ ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แต่อยู่ๆฉันก็รู้สึกเป็นห่วงพี่ชายขึ้นมาน่ะ เดี๋ยวเวน ฉันขอยืมโทรศัพท์แป๊บนึงสิ ได้สิ ไม่มีใครรับ ตอนนี้พี่ชายเธอเป็นผู้จัดการนะ เขาคงจะกำลังยุ่งอยู่นั่นแหละ ไปกระโดดเชือกข้างนอกกันเถอะ ตกลง แก ทำไมถึงได้เอาแผ่นเหล็กมาติดไว้ที่ร่างกายแบบนั้นกันล่ะ นี่คือแผ่นโลหะที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก นำมาหลอมรวมกัน แม้แต่ขีปนาวุธที่รุนแรงที่สุดยังทำลายมันไม่ได้เลย ดังนั้นจุดตายของฉันคือจุดที่แข็งแกร่งที่สุดบนร่างกายของฉันยังไงล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า เพราะงั้นตอนนี้แกไม่มีทางเอาชนะฉันได้ยังไงล่ะ ฮิฮิฮิ เลิกโม้ได้แล้ว น่ารำคาญ ฉันเสียเวลากับแกมามากเกินไปแล้ว เสี่ยวเย่ เธอกำลังจะไปไหนนะ พี่ชาย อย่าเป็นอะไรไปนะ พี่ ไม่อยู่แฮะ พี่ชายล่ะ พี่ชายอยู่ที่นี่หรือเปล่า อ้าวเสี่ยวเย่ มาทำอะไรที่นี่ ดูเหมือนจะออกไปข้างนอกนะ ฉันลองโทรหามันก่อนก็แล้วกัน ขอบคุณค่ะ ไม่มีใครรับสาย มีใครรู้ไหมว่าเสี่ยวเจียนไปไหน ไม่รู้เลย ฉันรู้สึกว่ากำลังจะมีอันตรายเกิดขึ้นกับพี่ชายน่ะ ช่วยฉันหาเขาหน่อยได้ไหม <coughs> พี่ชายของเธออยู่ในป่าทางนู้นน่ะ ขอบคุณ ตามเธอไปกันเถอะ โอ้ ไม่คิดเลยว่าร่างกายของแกจะแข็งแกร่งขนาดนี้ ฉันทำลายอวัยวะภายในของแกไม่ได้เลย เออ แกจะเสียเลือดและตายอย่างช้าๆ เอาละ ฉันจะเริ่มกินแกแล้วนะ กระต่ายน้อยบอกว่าฉันสามารถเอาชนะมันได้ด้วยอุปกรณ์นี้ พี่ชาย เซียวเจียง แกมาทำอะไรอยู่ที่แบบนี้น่ะ มันน่าอายนะ น้องสาวนายอยู่ที่นี่นะ ช่วยด้วย ฉันกำลังจะถูกฆ่าแล้ว มีอาหารมาเพิ่มอย่างนั้นเหรอ พี่ชาย เสี่ยวเย่อย่าเข้ามา ฉันไม่ได้กินเนื้อของเด็กสาวมานานแค่ไหนแล้วนะ ฉันจะกินแม่งทั้งพี่ทั้งน้องเลย ว้าฮ่าฮ่าฮ่า